โปรดเลือกรูปแบบในการเล่น ซึ่งเราเลือกสายฟ้าฟาดหลายรอบแล้ววันนี้เราจะมาเลือกป้อมปราการบ้างแล้วกันนะครับผม ป้อมปราการคืออะไรอะเหรอ ป้อมปราการก็คือว่า ได้ skill โคโนมานั่นเองนะครับผม ตอนนี้มาดูกันว่า เราจะได้ใช้ปืนอะไรนั่นเองนะครับผมในตาแรก ถ้าเป็นปืนคู่ผมไม่เอานั่นไงจริงด้วย ได้เป็นปืน ยู เอส พี สอง ก็คือปืน ยู เอส พี คู่นั่นเองนะครับผม คือ damage มันควรมากกว่าเดิมป่ะ ปืน ยู เอส พี มันเป็นปืนคู่นะเว้ย มันไม่ได้เป็นแค่ปืนเดี่ยว ถ้าเป็นปืนเดี่ยวมันก็ damage แค่ ปืนอันหนึ่งใช่ปะล่ะ อันนี้มันเหมือนว่าปืนหนึ่งกับปืนหนึ่งมาใช้ร่วมกัน มันก็ต้องทำให้ damage เยอะกว่าเดิมนั่นเองใช่ไหมล่ะ แต่นี้ damage มันเท่าเดิม บ้าไปแล้ว ไม่เป็นไร เราเลยไม่จำเป็นที่ต้องซื้อปืนในตาแรกนั่นเองนะครับผมตอนนี้ เราวิ่งไปเลยก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าศัตรูอยู่บริเวณไหน เราก็จะวิ่งเข้าใส่เลยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ เพื่อนจะตายก่อนหรือเปล่าวะ หรือว่าเราจะตายก่อนคนแรกเหมือนเดิม <laughs> ถ้าเราตายคนแรกเหมือนเดิมนี่ เราคงต้องไปฝึกฝน step ในการตายช้ากว่าคนอื่นมาใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม ซึ่ง เราเล่นทีไรเรามักจะตายก่อนคนอื่นตลอดเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงตายก่อนคนอื่น เรียบร้อย พูดยังไม่ทันขาดคำเลย ตายก่อนคนอื่นอีกแล้วผมอ่ะ เพื่อนใครก็ได้ลงมาชุบผมที เฮ้ย ลงมาชุบผมหน่อย ตอนนี้เหลือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม แล้วเราก็ตาย แล้วเบอร์สองก็ตายตามเรามานั่นเองนะครับผม เรามาดูกันว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามจะสามารถเก็บชัยชนะให้ตีของเราได้หรือเปล่า หรือว่าจะแพ้ฝั่งตรงข้าม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ดูเหมือนว่า เบอร์หนึ่ง มีกล่องยาหรือเปล่า โอเค นึกว่าเบอร์หนึ่งไม่มีกล่องยา เรียบร้อยนะจ๊ะ โดนหมอกบีบอะไรแบบเนี้ย เพื่อน ยิงให้ตาย ถ้ายิงไม่ตายใช้คาตานะฟันได้ปะโอ้ คาตานะ damage น้อยเกินเพื่อน ไม่น่าที่จะไหวเรียบร้อย โดนลุมแบบนี้ก็แพ้ไปสิครับ ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสแก้ตัวอีกตั้งสามรอบนั่นเองนะครับผม รอบที่สองของเรา เราจะใช้ปืนอะไรดีวะ ใช้ปืน เอ็ก เอ็ม แปด บ้างแล้วกัน ซึ่ง เอ็ก เอ็ม แปด เราไม่ค่อยได้จับมานานมากเลยนั่นเองนะครับผม เราจะ มาลองใช้ เอ็ก เอ็ม แปด บ้างก็แล้วกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราไม่ได้จับบ่อยอะไรเท่า ปืนในระยะไกล ปืนอื่นนั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะ ใช้ เอ็ก เอ็ม แปด แบบว่าให้มันบ่อยกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม โดยการที่แบบว่า รื้อฟื้นความหลังที่เราเคยใช้ เอ็ก เอ็ม แปด มาแล้วก็สามารถยิงคนตายได้นั่นเองนะครับผม เฮ้ย ดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงบริเวณนี้นั่นเองนะครับผม เสียงเพื่อนหรือเสียงศัตรูวิ่งวะบริเวณเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงศัตรูเรียบร้อย เป็นต้นไม้เหรอจ๊ะ ไม่ใช่ต้นไม้ดิ เป็นกอหญ้าก็เรียบร้อยร่วงอีกแล้วเพื่อน ชุบผมหน่อย ชุบผมก่อน ชุบผมก่อน เอาเฮ้ย ไอ้เบอร์หนึ่ง ชุบผมหน่อย ทำไมคุณหิวคิวอะไรขนาดนี้ครับเนี่ยเพื่อน เฮ้ย ไม่มีใครจะชุบผมจริงๆเหรอ แล้วเบอร์สอง เบอร์หนึ่ง เหลือเบอร์สามเบอร์สุดท้ายยังไงครับจังหวะนี้ เราคานไปหาเบอร์สามดูสิ เขายังจะมาชุบเราหรือเปล่านะเบอร์สามอ่ะ ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ชุบเรานี่ ถ้านายร่วงก่อนเรา เราจะไม่ชุบนายจริงๆนะ โอเค ขอบคุณครับเพื่อนที่มาชุบผมอ่ะ ผมนึกว่าคุณจะไม่ชุบผมซะแล้ว ผมมาเข้าในกล่องนี้ก่อนก็แล้วกัน เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ บริเวณนี้ผมขอเรียกเป็นกล่องก็แล้วกัน ตอนนี้เราก็พันยาเต็มเป็นอย่างเป็นที่เรียบร้อย เอ้า ชนะเฉย ผมไม่จำเป็นที่ต้องเสียกล่องยาไปแบบฟรีๆเปล่าวะ เออ แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงเราไม่ได้พันในรอบต่อไป มันก็เป็นสองกล่องอยู่ดีป่ะ ยา มันไม่ได้เพิ่มเป็นสี่กล่องหรือเพิ่มไปเรื่อยๆนี่หว่า เออ ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เราลองมาใช้ปืนลูกซองสเปซบ้างแล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้คนมันไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ แต่ผมก็จะลองใช้ปืนที่แบบว่าคนเขาไม่ค่อยนิยมเนี่ยแหละ มันจะทำให้แบบว่าเราจะได้คิวหรือเปล่านะ หรือเราอาจจะแบบว่าไม่จำเป็นที่ต้องจับปืนแบบนี้ไปตลอดเลยนั่นเองนะครับผม มาดูซิว่าคุณจะวาร์ปตามผมมาหรือเปล่า วาร์ปตามผมมาแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ โอ้โห ผมคิดไว้แล้วว่าคุณต้องวาร์ปตามผมมาอย่างแน่นอน ถ้าคุณเป็นสายหิวคิวอ่ะ <laughs> เป็นผมผมก็วาร์ปตามมาจริงๆอ่ะ แต่เขาไม่คิดหรอกมั้งว่าเขาจะจบไม่สวยอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็เลือกที่จะเข้ามาบริเวณที่มี Airdrop Level นั่นเองนะครับผม ร่วงสิครับ เออ ถ้าผมไม่ยิงเข้าหัวนะ ผมอาจจะร่วงแทนก็เป็นไปได้ ตอนนี้ถึงเรายิงเข้าหัวเขาเราก็โดนอีกตัวหนึ่งยิงร่วงนั่นเองนะครับผม ขอพันยาก่อนเพื่อน เพื่อนซ้ำไปตัวที่ผมยิงร่วงก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่งั้นผมไม่ได้คิวนะเว้ยเพื่อน เว้ย กระโดดลงมาแบบนี้ก็เรียบร้อยเข้าหัวไปหนึ่ง ตายตายโอเค อย่างน้อยตอนนี้เราน่าจะได้สักสามคิวในรอบนี้ เฮ้ย เพื่อนร่วงหมดเลยเหรอ รีบร่วงไปไหนครับเนี่ยเพื่อน อยู่ตรงนี้ อ้าว โคโน่ โคโน่แล้วไง ผมมีสเปซนะจ๊ะ คุณเป็นกอหญ้า อุ้ย โอ้โห สเปซผม ทำไมมัน แบบว่าแพ้ทาง เอ็ม เจ็ด วะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะแพ้ทาง เอ็ม เจ็ด นะเนี่ย ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นปืนลูกซองยาวสามขีดกันแล้วกัน ซึ่งเป็นปืนประจำและปืนที่เราคิดว่าถนัดที่สุดในการเล่นลูกซองของเรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้สกอร์สองต่อหนึ่งฝั่งเราหนึ่งแต้ม ฝั่งเขาสองแต้ม ฝั่งเขาก็มีโอกาสที่จะแบบว่าชนะอีกสองตารวดก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผม แต่ฝั่งเราก็ยังมีโอกาสที่จะแบบว่าตีเสมอฝั่งเขาได้ นั่นเองนะครับผม คุณคิดว่าผมไม่มีโคโน่หรอจ๊ะ คุณคิดผิดไปแล้ว เขาวิ่งมาบริเวณนี้ อุ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บนะจ๊ะ โอ้ทำไมเขาเลือกที่ระยะไกลวะ โอ้แล้วไอ้ตัวนี้มันมายิงตอนที่แบบว่า ผมไม่ทันตั้งตัวนี่หว่า แล้วเบอร์สาม มาช่วยผมก่อนได้ไหมเพื่อน เบอร์สามจ๋า ไปไหนหรอครับเนี่ยเพื่อนจ๋า ไม่มีใครชุบผมจริงๆหรอ แล้วเบอร์หนึ่งก็ล่วงตามเรามา ตอนนี้เหลือเบอร์สองกับเบอร์สาม เบอร์สองกับเบอร์สามยังไงครับจังหวะนี้ แต่ผมดูทรงน่าจะโดนซ้ำตายเป็นอย่างที่เรียบร้อย แล้วเบอร์สองก็ไม่น่าที่จะไหว เหลือเบอร์สามเบอร์สุดท้าย เบอร์สามเบอร์สุดท้ายใช้สเปซ โอ้โห สเปซยิงระยะไกลแล้ววิ่งหนีแบบนี้ก็ตาย โอ้จบกันเลยครับ เป็นรอบตัดสินของเขา แล้วนั่นเองนะครับผมในรอบต่อไปอ่ะ ซึ่ง เราไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองนะครับผม เพราะอะไรอะเหรอ ก็เพราะว่า ในการที่เขาชนะเราด้วยสกอร์ห่างขนาดนี้ มันไม่เคย ทำให้เราแบบว่าไม่คิดว่าเราเล่นเก่งหรือยังไง ถ้าคิดว่าเราเล่นเก่งมันก็น่าจะคิดผิดนั่นเองนะครับผม เพราะฝั่งตรงข้ามเขาคะแนนห่างอะไรขนาดนี้นั่นเองนะครับผม ในการที่เราคิดว่าเราเล่นเก่งแต่คะแนนฝั่งตรงข้ามเขายังนำอยู่ ควรไปคิดใหม่นั่นเองนะครับผม เฮ้ย ตรงนี้มีคนวิ่งมาว่ะ ตรงนี้มีคนวิ่งมา ซึ่งผมไม่มีปืนในระยะไกล แต่ก็ไม่เป็นไร เปิดโคโน่ให้เพื่อน เขาก็มีโคโน่แต่ผมก็มีโคโน่นะจ๊ะ โอ้ย ผมนึกว่าผมจะล่วงซะแล้ว ผมยิงล่วงไปแล้วหนึ่งตัว ผมซ้ำก่อนได้ปะ ขอซ้ำก่อน ไม่ซ้ำดีกว่า ปล่อยให้ นอนกองแบบนี้ก็แล้วกัน อุ้ยเจ็บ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  ขอพันยา ผมว่าผมน่าจะพันยาทัน ไม่พันยาแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ผมนึกว่าผมจะยิงเขาล่วงนะเนี่ยเพื่อน อ่ะ เพื่อนหายไปไหนกันหมด เพื่อนยิงให้ล่วง เพื่อนยิงให้ล่วง นี่ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัว เพื่อน ชุบผมได้ไหม ชุบผมก่อน โอเค เขาวิ่งมาแล้ว เขาวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ล่วงสิวะ ทำไมเพื่อนแบบไม่กระหายในการ ได้คิวเลยวะเพื่อนเรานี่ โอเค ถ้าไม่ได้ผมนะ ผมดูทรงแล้ว น่าจะแพ้อย่างแน่นอนเมื่อกี้อะ เอาใหม่เว้ย เอาใหม่ เมื่อกี้ถือว่า ทดลองทดสอบตีของเราก็แล้วกันต่อให้ตีของเราไม่ได้กระหายในการได้คิวก็เถอะ แต่เราก็จะพยายามช่วยตีของเราให้เก็บชัยชนะได้นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่จะหวังไปถึงขั้นชัยชนะ เราต้องหวังให้ตีเสมอ ในรอบนี้ให้ได้ก่อนนั่นเองนะครับผม ไม่งั้นเรา จะแบบว่าเสียขวัญกำลังใจไปนั่นเองนะครับผม ถ้าเราแพ้เลยอะ ซึ่ง เพื่อนก็ล่วงไวซะเหลือเกิน ตอนนี้เบอร์สองดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ใกล้ๆบริเวณเบอร์สองนั่นเองนะครับผม และบนนี้ก็น่าที่จะมีคนใช่ไหมเนี่ย โอ้ยนี่ไง โอ้ยเจ็บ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  ทำไมคุณ มี The Flash แต่คุณคิดว่า skill The Flash คุณจะชนะผมเหรอ นั่น ยอมใจจริงๆ skill The Flash คุณชนะผมได้จริงๆว่ะ โอ้ย เหลือเบอร์สอง แล้วเบอร์สามก็ล่วงตามกันไป เหลือเบอร์สองเลือดถึงครึ่งหลอดหรือเปล่า ไม่ถึงเรียบร้อย แพ้ โอ้โห โอ้ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่า จะแพ้ <laughs> ซึ่งในการเล่นของเราแต่ละรอบเราหวังชัยชนะอย่างเดียวนั่นเองนะครับผม พอมาเจอ ในการแพ้แบบนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องสำหรับเราสักเท่าไหร่ที่จะแบบว่า จะไม่กระหายคิวอะเนาะ ซึ่งเพื่อนมันไม่กระหายคิวจริงๆนะ